ครับกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี มีรักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ ก็มากันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยชอบหลังชั่งนะครับศึกเจ้ามวยไทย แล้วก็ศึกท่อน้ำไทยนะครับ สองช่องวันนี้นะครับ ประจำวันเสาร์ที่สิบสามนะครับ มวยเริ่มถ่ายทอดก็เที่ยงสิบห้านะครับเที่ยงสิบห้าเป็นต้นไปนะครับต่อเนื่องนะครับนะ คงจะต่อเนื่องนะครับโอ้โหหมด ต่อเนื่องนะครับเพราะว่า ไอ้ ท่อ พี วี ซี เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ท่อน้ำไทยเนี่ย ท่อน้ำไทยนี่ก็จะต่อไปที่สิบหกนาฬิกาเลยนะครับ ศึกศึกท่อน้ำไทยลุมพินี เกียรติเพชรนะครับ อ่าสิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีเหมือนกันนะครับก็สองชั่วโมงอะต่อเนื่องนะครับนะ อ่าบัตรมวยก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับ โดยเฉพาะศึกท่อน้ำไทยเนี่ยโอ้โหผมกลัวนะกลัวหาจะเปลี่ยน เอาไปเอามากันเหมือนเดิมนะครับนะ สี่คู่เต็มเอียดเหมือนเดิมนะครับ รวมไปถึง ศึกเจ้ามวยไทยนะครับก็เต็มเอียดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ถ้ามีการนับน็อกก็ ประตักทองคำนี่ก็คงจะได้ต่อยนะครับนะ อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ ก่อนจะนำเรียนก็เหมือนเดิมนะครับฝากถึงผู้มีพระคุณก่อน นะครับสโมเบ็ดสามห้าเก้านะครับเว็บแทงมวยออนไลน์เดียวสเต็ปออกตัวบังทุนจบที่เว็บเดียวนะครับ การเงินมั่นคงถาวรแน่นอนนะครับเบิกถอนได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แอดไปเลยครับสนใจก็แอดไปเลยแอดไปเลยมีแอดนำหน้านะครับแอดสามห้าเก้า เอส บี โอ บี อี ที ครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับสนใจก็เลื่อนขึ้นไปดูนะครับ การอัปโหลดโทรศัพท์ผมเนี่ยมันช้าหน่อยนิดนึงนะครับน่าจะต้องรอนะใครรอไม่ทันก็ไปก่อนก็ได้นะครับ อ่ามาดูย้อนหลังก็ได้ดูตอนมวยต่อยแล้วไม่ได้นะต้องดูก่อนนะครับมันโหลดช้าจริงรถบอกไว้ก่อนนะครับทีวีผมเนี่ยเอ้ย โทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยว ปรับปรุงใหม่นะครับ อ่ะ ไปกันเลยนะครับโอ้โหบัตรบอยวันนี้นะครับบริกูดบริกูดนะครับ มันมาดีทั้งแปดคนเลยเนี่ย สองช่องเนี่ยแปดคนเนี่ย มันเก๋าแท้วะมันสดยอดแท้วะเด็ดฟังคนจุดสามเองเนี่ย ไกลสุดจุดสาม แล้วก็ ศึกท่อ พี วี ซีโอ้ยถึกท่อน้ำไทย ถึก ศึกท่อน้ำไทย ลุมพินี ที เค โอ นะครับเกียรติเพชรนะครับเสาร์ที่สิบสี่เสาร์ที่สิบสามเนี่ยสิบหกนาฬิกาเนี่ยก็เป๊ะนะครับนะ อ่าจุดสองก็ไอ้บอยวน แล้วก็ไอ้ สองคมสองจุดสองใช่ไหมเอ้จุดสองแค่นั้นเองอ่ะเรื่องน้ำหนักไม่มีปัญหานะครับทั้งสองช่องทั้งแปดคนเลยนะครับอ่ะเรามาดูที่อาวุธดูที่ความพร้อมดูที่โงเ่เฮงดูที่ความผ่องแผ้วนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับโอ้โห ไอเด็ดฝั่งโขงเนี่ยมัน เท่าเสรีลายนี้นะครับมันขี้คุยชิบหายครับเมื่อเช้านี่แน่นอนเลยมันบอกมันจะปลดหนี้ปลดสินให้คนลาวทั้งประเทศเลย นะผมมักใจมันละครับบักนี่ เท้าเสรีนี่นะครับเมื่อวันนี้เมื่อวานนี่ครับเห็นพี่น้องมันมาควันกันเอเล่อยู่นี่ เพื่อนผมเนี่ยน้องน้องน้องเพื่อนผมเนี่ยนะครับไปได้เมียอยู่เมืองลาวนะครับมันมาโอ้ยขนมากองเอเล่อยู่นี่ครับมันบอกมันจะไปนู่นแหละ ผมได้บอกว่า มัน ไม่เล่นอยู่ฝั่งนู้นบอกว่าเขาอนุญาตเขาบอกไอ้เด็ดฝั่งโขงต่อยทีไรนี่ตมนี่เปิดแปลนปานทางไปนาว่าท่าน <laughs> ตมอนุญาตคักแน่แล้วครับว่าบัดสองหนังนี่ครับไอ้เด็ดฝั่งโขงกับมืออื่นพรุ่งนี้เนี่ยใครอีกคนหนึ่งไอ้ไอ้เมืองลาวเนี่ย สองคนเนี่ยขนาดตมเขายังชอบเลยนะครับเราบอกไว้ก่อนนะ เออนี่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 บอกไว้ก่อนบอกเป็นบอกเป็นในในไว้ก่อนเลยนะ อ้าวเท้าเสรีครับกูเอกนะเอาไปเลยนะครับ เตะก้านคอไปแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันมีรูขึ้นก้านคออีกเหมือนเดิมแหละไอเด็ดฝั่งโขงลายเดียวมันหัวดีนะครับ หัวดีเนี่ยนี่ เมื่อก่อนเนี่ยตีมวยเนี่ยโอ้ยเช้าชามเย็นชาม บทจะมาเนี่ยกำลังมางามๆเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ย ทุกวันนี้มันเอาจริงครับเด็ดฝั่งโขงนี่อ่ะ สนับสนุนมันนะครับ ของลาวลายนี้นี่ ความฝันความใฝ่ฝันของมันนู่นจะไปนู่นบักไทยไฟนู่น มันจะไปบนอีสุนู่นความคิดมันนะแน่นอนครับ เอาเชื่อมันเชื่อใจมันถ้ามันเอาจริงมันไปได้เนี่ยไอเนี่ยไอเด็ดฝั่งโขงเนี่ยผมเห็นแววมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ เนี่ยเอา อนุญาตนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ เอาไปเด็ดดีเอเป็น อยากเล่นอะไรเอาไปอยากเป็นอะไรก็เป็นจะเป็นดิดอีดอยากเป็นอภิมหาโคตรเด็ดอ๋อทูอินวันในตัวเดียวกันเลย ช่องสามเอาตัวเดียวนี่ครับ พอแล้วอย่าโลภมากนะครับ เอาจัดจัดหนักๆเลยเท้าเสรีเนี่ยเด็ดฝั่งโขงเนี่ย บอกพี่น้องมันไถนาไถที่ไถทางหมดเลยไอ้พวกประเทศเราไอ้ฝั่งเราเนี่ย ข้ามไป ไถถอนขึ้นมาไม่ต้องไปหาตัดไว้แล้วอ่ะ สบายใจครับเด็ดฝั่งโขงจัดไปนะครับ แล้วก็ไอ้เนี่ยไอ้ไทยเนี่ย มันต้องเป็นหนึ่งเดียวในสุรินทร์ละไอ้เพชรกาเฟลมันไม่มีลูกเอนเตอร์เทนไม่มีลูกเล่าล่อนเล่าใจ เอาเจ้าไทยดีกว่าครับเจ้าไทยเนี่ย สองตัวเนี่ยจัดไป ไทยสจเปียกอุทัย เนี่ยพอดีเลยน้องนุ่งจากเมืองลาวโทรมาพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปโทรกลับมาหามัน อืมโทรมาหาเลยตอนนี้ เอา เดี๋ยว อ้าวสองคนแล้วนะเจ้าไทยนะไทยกับเพชรกาฟิวนะเอ้ยไม่ใช่ไทยกับไอ้เดชฝั่งโค้งนะ เดชฝั่งโค้งนี่เป็นทั้งเด็ดอิดเป็นทั้งอภิมหาโคตรเด็ดในตัวเดียวกันเลยนะครับเจ้าไทยเนี่ยอีกตัวหนึ่งเอาไป บริกูดในสุรินทร์เลยนะครับอ่ะ ไทยสจเปียกอุทัย แล้วก็ไอ้ปิ่นเพชรนี่มันน่าจะแก้มือได้อ้าว แถมให้หน่อยนึงปิ่นเพชรนะครับ โอ้ยนะ ประทักทองคำกับลุงที่วาเนี่ย ไม่ต้องและไปนู่นไปเอามักก็เอาจัดไปชอบใครก็ชอบ ไอ้เพชรไอ้ลุงที่วานี่หรือว่า ไอ้ มันชื่ออะไรนะเมื่อก่อนเนี่ยจำไม่ได้ไอ้ อะไรกอแสงจันทร์เพชรสุราษฎร์เออไอ้นี่โอ้ต่อยมวยมันใจดีๆหน่อยมันดีไอ้เนี่ยเอาประตักทองคำ อ่า อ่ะเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดมันน็อกกันก็คงได้ดูนะถ้าไม่ได้น็อกก็ไม่ได้ดูอ่ะอ่ะคิดว่าไม่ได้ดูอ่ะถ้าดูก็แล้วแต่ดูเอาคู่สี่ผมไม่ค่อยชอบอ่ะไอ้ไอ้คู่เนี้ยไม่ค่อยชอบอ่ะ เด็ดฟังโค้งนะไม่มีนั่นน่าจะสรุปให้ตรงนี้เลยเพราะว่ามันสองม้วนไอ้มันไอ้สองเรื่องในเดียวกันไอ้ สอง สองช่องในในห้องเดียวกันในเนี้ยในในเนี้ยเดียวกันนะครับ แล้วก็เอาเด็ดฟังโค้ง เป็นทุกอย่างนะครับอยากได้เท่าไหร่ไปขนเอานะครับอันนี้มันผ่านตอนมามาเรียบร้อยนะ แล้วก็ เอาอันนี้ก็ไปถึกท่อน้ำแตกเอ้ยท่อน้ำไทย ท่อ พี วี ซี ศึกท่อน้ำไทยลุมพินี ที เค โอ เกียรติเพชรนะครับสิบสี่ สิบหกนาฬิกาต่อเนื่องเลยนะต่อเนื่องเลยนะครับต่อเนื่องเลย อาลิฟนะครับ อาลีฟสอดียพันธ์นะครับเพชรลุงโอ้ยมันเก่าแท้ละเพชรลุงเนี่ย เพชรลุงนี่รุ่นพี่นะครับลายคำเลยหมอเนี่ย เจอมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพวกเพชร เจอโอ้ยหลายคนครับมันเจอมาหมดละ ของแท้กระดูกโอ้เอาจัดอาลีฟเลยนะครับผมวัดที่อาลีฟเลย เพราะว่าเด็กรายนี้เนี่ยมัน ลิขิต บ้านไข่มุกอันดามันชื่อเดิมมันนะ ขึ้นวัดชั้นเนี่ยอ่ะให้โอกาสน้องนุ่งมัน ให้โอกาสลูกหลานไปวัดชั้นกับอาลีฟสอเดชพันธ์ครับอ่ะจัดไป คู่แรกเนี่ยคู่สองนี่ดีบอยบนมันเก่งนะบอยบนนี่เก่งจริง ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนี่โอ้โหพอเวทกินข้าวก้นบาทนี่แน่นอนเลยอยู่ยิ่งอยู่กับอันสุขวิทย์นี่ โอ้ยขังแท้ครับสิบเก้าปีนะครับจากอุบล มันเอาผ่านยากครับผมว่าชอบสิงหาเล็กนี่ครับผมชอบสิงหาเล็กนะครับนะ ผมชอบสิงหาเล็กครับคู่สอง ศึกท่อน้ำไทย ศึกเออศึกท่อน้ำไทยทีวี ลุมพินีทีเคโอเออ ชอบสิงสิงหาเล็กนะครับนะสโชคมีชัยนะครับ ผมคิดว่าบอยบนผ่านยากนะ แต่มันก็เก่งนะผมบอกก่อนบอยบอลตัวนี้เก่งนะครับบอกจริง เก่งจริงสิหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยสุดยอด แต่ไงก็คิดว่าผ่านสิงสิงหาเล็กไม่ได้อะ คู่สามนี่เอาไปที่ราชเดชอืม อ่ะน่าจะผ่านรุ่นพี่ได้นะครับ ราชเดชจีนมวยไทยนะครับ ซ้ายรุ่นน้อง จะต้องไอ้ทองพูนเนี่ยมันแม่ทหารนี่มันแข็งแกร่งแข็งแรงจริงนะ เป็นนายสิบแล้วมั้งตอนนี้เพชรทองพูน สิทธิ์ทองพูนสิทธิ์พนันเชิงอ่ะ เอาราชเดชดีกว่านะ คู่สี่ เอกเพื่อคู่เอกคู่สี่เนี่ย ไอ้สองคมเคยแพ้มา วันชนะเคยแพ้มา ไอ้เคยชนะมาไอ้สองคมนี่ลดไปจุดสอง อ่ะจัดไปที่วันชนะเอาเด็กเทพเด็กเทพ ชอบของเทพครับชอบเด็กเทพนะครับแต่ก็อย่าประมาทนะไอ้สองคมนี่หลักเหลี่ยมชั้นเชิงนะ แชมป์ราชดำเนินในลุมพินีร้อยสามสิบปอนด์มันไม่ได้มาเพราะ เขาให้มันมาเฉยๆนะมันเอาฝีมือไปแล้วเขาคักเลยเนี่ย ร้อยสามสิบปอนด์ประเทศไทยเองนะสองคมนี่นะ เอาเล่นซื้อขายเอาคู่นี้แต่ชอบชอบเหมือนกันเอาที่ว่าเด็ดๆเลยนะช่องนี้นะ โอ้พอๆกันเลยช่องนี้ เอาสิงหาเล็กอ่ะนิดหน่อยนะอย่าไปแรง เอาช่องนี้ชอบสิงหาเล็กตัวเดียวนะครับนะ อ่ะ วันนี้มีสองตัวเนี่ยวันเสาร์เนี่ยเอา เด็ดฟังโค้งเนี่ยเอาไปอยากได้เท่าไรไปค้นเอา เท่านั้นแหละนะครับอ่ะ ฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนนะครับสโบเบ็ดสามห้าเก้านะครับนะฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยอ้อมใจด้วยนะครับนะ เล่นที่บ้านก็ได้กินแทงได้ทุกยกครับยกหนึ่งทุกยกห้าครับออกตัวมั่งไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆนะครับอย่าโลภมากนะครับ อย่าโลภเน้นอย่าโลภอุ้ย ท่านท่านโลภท่านก็จะไม่นั่นนะครับ อย่าโลภนะครับอย่าโลภมากอย่าโลภมากเป็นอะไรเป็นคนคนโลภไม่ดีหรอกนะครับ ก็พออยู่พอกินนะครับตายไปแล้วก็เอาไปไม่ได้หรอกนะ เชื่อคำบางทีก็ต้องเชื่อพระเชื่อเจ้าด้วยนะ เชื่อพระเชื่อสงฆ์มั่งไม่ใช่แบบนั้นบางทีเราก็ต้อง ตัดมั่งตัดกิเลสตัดอะไรมั่งนะครับนะแต่มวยเนี่ยอย่าไปตัดมันมันตัดไม่ได้นะครับศิลปะของปู่เนี่ยอย่าไปตัดมันนะครับแต่ว่า ไม่มีหรอกใครเล่นมวยเก่งไม่มีใครหรอกเล่นมวยทุกเล่นมวยแล้วขี้ผายไม่มีอ่ะมีแต่เจริญนะครับ แต่ถ้าจะไปเล่นอย่างอื่นเนี่ยที่มึงขี้ผายแน่ <laughs> อ่ะ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ